สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเจ้าตัวจอย Xbox สามหกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ในการเชื่อมเล่นกับเกม Inazuma Eleven อ่าทำยังไงเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเราต้องมาเปิดที่ Bluetooth นะครับผม เปิดที่ Bluetooth อ่า แล้วให้เรามาเปิดตัวจอยครับ กดตัว อาร์ สอง ฮะ บวกตัว Home อย่างนี้นะฮะ อ่า ทีนี้ มันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาครับ Pro Controller กดเข้าไปครับผม ในการเชื่อมต่อ อ่า จะมีคำว่าจับคู่นะฮะ อ่า พอเราจับคู่อย่างนี้ ให้เรามาที่ Dolphin ครับผม แล้วก็ เข้าไปที่ไอ้เจ้าตัวเกม Inazuma อ่า รอสักพักนะครับ กดคำว่ารอนะครับผม ตอนแรกเราจะได้ขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ให้กดเปลี่ยนนะครับผม ไปที่ Setting ครับผม ไปที่ V แล้วเรากดตรงรูปฟันเฟืองฮะ อ่า เห็นไหม แล้วเราก็เลื่อนครับผม เลื่อนมา ไอ้ตัวนี้ฮะกดเข้าไปแล้วรอให้เปลี่ยนเป็นตัวคลาสสิกฮะ ทีนี้ให้กดตรง รูปอ่า ฟันเฟืองอีกทีนะฮะ มัน มันจะได้หน้าตาแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เรา เราก็จะมาตั้งปุ่มกันนะฮะ ตัวแรกปุ่ม A ครับ เนี่ย เรากดจิ้มไปก่อนทีนึง แล้วเราก็กดปุ่ม ปุ่ม A นะฮะ กด อ่า ขออภัยครับผม เรา เรา ต้องมาตั้งค่าตัวนี้ก่อนนะฮะ ให้เปลี่ยนเป็น Android ไอ อันบนสุดครับ เป็น Pro Controller ขออภัยครับ อ่า แล้วเรากลับมา ตรงนี้ใหม่ อ่า ทีนี้กดปุ่ม A นะฮะ แล้วเราเรากดปุ่ม A เข้าไป ปุ่ม B เราก็ใส่ B เข้าไปครับ ปุ่ม X ก็กด X ปุ่ม Y เราก็กด Y ครับ อย่างนี้ครับผม ตัว แอล หนึ่ง เราก็ใส่ แอล หนึ่ง ไป กด อาร์ หนึ่ง เราก็กดปุ่ม ปุ่มนี้ฮะ อาร์ หนึ่ง อ่ะ กดไป ทีนี้ ขออภัยกด ทีนี้ก็จะเป็นปุ่มลบนะฮะ ปุ่มลบผมจะใช้ปุ่มนะฮะ แล้ว ไอ้ปุ่มบวกเนาะ ปุ่มบวกผมก็จะเป็นปุ่ม สตาร์ทครับผม ปุ่ม Home เนี่ยผม จะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้นะฮะ โอเค เพราะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นอยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้ครับผม มันหมายถึง อ่า อนาล็อกซ้ายครับผม ผมก็จะดันขึ้น อ่า ดาวก็จะลงนะฮะ อันนี้ขึ้น อันนี้ลง อ่า อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา อ่า ต่อไปจะเป็นอนาล็อกด้านขวานะครับ อ่า ก็ ก็ตั้งตั้งไปครับ เนี่ย กดขึ้น กดลง อ่า ลงครับ ถ่ายไม่ค่อยถนัดนะ ถ่ายคนเดียว <laughs> ทีนี้เรา มาถึงตัวพวกนี้ครับ ข้างล่างสุดแล้วก็ใส่ ขึ้นลงซ้ายขวา อันนี้ผมกดไม่ติดไม่แน่ใจว่ามัน มันเกิดจาก อะไรเนาะ ประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราเราไปดูที่ตัวเกมนะฮะ อ่า เราจะมาดูมาดูหน้านี้นะครับผม เนี่ย ผมผมจะกดใช้จอยนะฮะ เห็นไหม